สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็เอาเลขปู่เข้นะคะ จากคุณป้างวดที่แล้วนะคะที่เห็น19นะคะ งวดนี้นะคะ คุณป้าก็เอาเงินมาถวายให้ทางวัดนะคะ คุณป้าเห็นเลขดังนี้นะคะ315นะคะแอดก็เลยจับคู่ให้นะคะ31 35 15นะคะ อันนี้ย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านสนับสนุนรัฐบาลนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ อาจจะเห็น3ตัวตรงๆก็ได้นะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขเจ้าแดงนะคะคาบใบไม้มาให้นะคะ แอดเห็นว่ามันเข้าเกือบทุกงวดนะคะ เข้างวดที่ผ่านมาก็19นะคะ งวดนี้แอดก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ งวดนี้3ตัวนะคะ153 753 2ตัวนะคะแอดจับคู่ให้นะคะ13 15 53 75 73อันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสติอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แอดเองก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นในการเสี่ยงโชค ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ แล้วก็มาต่อที่เลข แม่หอมหวนเนาะแอดก็ไม่ได้ตามมาหลายงวดแล้วเนาะเพราะว่าแม่หอมหวนให้ไม่เข้านะคะพักหลังงวดนี้แอดก็เลยตามลองตามดูนะคะ งวดนี้นะคะแม่หอมหวนให้ บนนะคะ265ล่างนะคะ60กับ18ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะคะ แล้วก็เลขปู่19นะคะ งวดที่ผ่านมาปู่ให้19นะคะ งวดนี้ให้508นะคะแอดก็เลยจับคู่ให้นะคะ50 58 08นะคะ ล่าง9 98 60 11ถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านแอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นในการเสี่ยงโชคนะคะ